อ่ะวันนี้ เราได้ขึ้นบทใหม่แล้วครับตรรกศาสตร์ มีข่าวดีกับข่าวร้ายคุณต้องการเอาข่าวอะไรก่อน ข่าวร้ายก็คือ ข้อสอบตรรกศาสตร์ครับโดนลิดรอนครับ สิทธิเสรีภาพ เดิมทีมันออกปีละสองข้อ ปัจจุบันเหลือข้อเดียวครับ ซึ่งพี่พูดตรงๆเลยว่าพี่เลยต้องรีบสอนแบบรวดรัดตัดตอนเพราะมันออกข้อเดียวแต่ถามว่าข้อเดียวคะแนนไหม แล้วมักจะเป็นบทที่เด็ก ทำได้ นั่นแปลว่าหนูต้องห้ามพลาด เพราะพี่ไม่มั่นใจว่าหนูจะไปพลาดบทไหนตีโกนอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่น่าพลาด ภาคตัดกลวยหนูพี่นึกไม่ออกจริงหนูจะไปพลาดบทไหนนะครับ เซตพ่อของสีเซตอีบ้าเซตอย่างง่ายเลยคุณน้องอ้าวตรรกศาสตร์ออกหนึ่งข้อครับ ถามที่ออกเรื่องอะไร หนึ่งในสี่เรื่องนี้ครับ โอ้โห นี่มึงออกหนึ่งข้อมึงยังเรื่องมากขนาดนี้ใช่ครับ จริงๆมันต้องออกสองข้อ แต่พอโดนยึดอำนาจเรียบร้อย ปรับเหลือสี่สิบห้าข้อมันเลยโดนลิดรอนเหลือแค่ข้อเดียว และในสี่หัวข้อนี้ครับเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่ามันออกอันไหน ค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้หนูจะเชื่อป่ะนะแต่ถ้ามีเวลาก็รู้ให้มันครบแต่ถ้าเวลามันน้อยละมึงตามที่พี่บอกเลยทำตามสเต็ป เรื่องแรกครับเรื่องของตารางตัวเชื่อม น้องจำตัวเชื่อมเรื่องตรรกศาสตร์ได้ใช่ไหม มันจะมีสี่ตัวเชื่อม ไม่รู้เคยท่องหรือเปล่า มีและ โอ้ยังจำหรือได้ด้วยเนี่ย ถ้าแล้วลูกศรเดียวใช่ สองลูกศรแล้วถ้าตัวยึกยึกเขาเรียกนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่ตัวเชื่อมแค่กลับไปจากจริงเป็นเท็จจากเท็จเป็นอะไรจริงโอเคเออน้องยังเก่งนะจำได้ก็ก็แค่นั้นอย่าถามเยอะ อันที่สองครับสมเอ่ยสมมูล รู้ไหมตอนม .สี่ ต้องเขียนสามขีด เคยเขียนสองครูผิดเลย ทำตรงด้วยนะไม่ได้เธอไม่ใช่สมมูล จานคะแล้วนี่สมอะไรสมน้ำหน้าฉันหักคะแนนเธอ อันที่สามครับ สัจจะนิรันดร์น้องฟังพี่ให้จบก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆสัจจะนิรันดร์นี่เมื่อก่อนใจเย็นๆใจเย็น หันไปทางเพื่อนอย่าหันไปทางพี่ เมื่อก่อนเวลาอาจารย์สอนแบบโมโหจารย์สัจจะนิรันดร์ผมชอบเรียนเรื่องนี้ครับ ต่อมาครับ ต่อด้วยเรื่องสมเหตุสมผลอยู่ในหัวข้อเดียวกัน มันจะมาคู่กันเลยครับระหว่างสัจจนิรันดร์กับสมเหตุสมผล และอันที่สี่ครับน้องต้องรู้จักแน่ๆเลยวลีบ่งปริมาณ หรือที่เราเรียกว่า for all for some แหมพอ for all ว่าอ๋อ ก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยมันเป็นอะไรอย่างนี้นี่นา นี่เลยสี่เรื่อง อ่ะ คุณอยากรู้ใช่ไหมมันออกอันไหน มันออกสองอันแรกครับ ถ้าอ่านไม่ทันเน้นสองอันพอ พี่แล้วมันเคยออกสัจจนิรันดร์ไหมเคย เอาไอสัตว์แล้วงี้มันพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ก็มันออกไม่บ่อยไง พี่ก็เลยมั่นใจว่าพอมันลิดรอนเหลือแค่ ข้อเดียวมันต้องไม่มองอันนี้ งั้นพี่อุ๋ยก็เลยไม่สอนสองหัวข้อหลังครับ ถ้ามันออกก็ถือว่าเป็นฝันร้าย Nightmare before the Christmas นะครับอ๋อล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 อเดี๋ยวก่อน คนละอันไรสัตว์ อันนี้มันแจ็คอะไรเงี้ย อ้าวจะเอาสี่เหรอ เอาเหรอเขาใส่ครบเลยเหรอเอาเหรอก็กะใส่มาเผื่อไว้แค่นั้นนะแต่ พี่อุ๋ยคะรู้เนี่ยพูดอย่างเงี้ยทุกครั้งก็สอน อ้ามาดูจัดไปเลยดีกว่า นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับวันนี้เราจะเน้นแค่ตัวเชื่อมตัวอย่างเดียวครับเอาเร็วจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับอ่ามาดู ตัวเชื่อม เอาแล้ววันนี้จะปล่อยไม่ดึกครับเพราะว่าเดี๋ยวบางคนต้องไปเตรียมตัวสอบพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะกลับดึกนะครับ อะไร เดี๋ยวอันนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยขอโทษดูนาฬิกา เดี๋ยวเรื่องที่เขาพูดจ้า อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวจบตัวเชื่อมแล้วปล่อยละวันนี้อ่ะแค่นี้พอนะครับอ่ะ จบเลยเหี้ยแล้วยังไม่ได้สอนเลย เอาดู เวลาจำตัวเชื่อม อยากจะแนะนำน้องให้เขียนตารางในห้องสอบเลยครับ พี่รู้ว่ามันลำบาก แต่พี่ขอเดิมพันว่าเพียงแค่คุณมีตาราง โลกทั้งใบอยู่ในมือคุณ The earth in your hand อ่ะมาดู ภาษาอังกฤษได้แค่นั้นจริงเหรอพี่ใช่ อ่ะน้องดู ตัวเชื่อมและให้จำเลยครับจริงและจริงได้ จริง แต่ถ้าจริงและเท็จได้ เท็จต่อให้เท็จและจริงก็ได้เท็จเท็จและเท็จก็ยิ่งอะไร แต่ให้วงอันแรกเอาไว้ เขียนตามพี่เร็วๆครับพี่รออยู่ ไปอยู่ที่ไหน จะใกล้จะไกลต้องเขียนแบบพี่ครับ นี่เลย รู้ว่าทำไมพี่ต้องวงอันแรกอ่ะมีใครรู้ไหม ร้องไห้พ่อไงร้องไห้กูตบไปสัตว์นี่มันจริงแล้วจริง มันจะมาเล่น emotion อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไมต้องวงอันแรก เพราะว่ามันจริงแค่กี่กรณี ต้องจริงทั้งคู่เข้าใจไหมแสดงว่าเครื่องหมายและจริงง่ายหรือเท็จง่าย เท็จง่ายเท็จเชี่ยอะไรเราเท็จง่าย มึงอยากเจ็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูพามึงนั่งเครื่องบินนี่ฮะ ต่อมาที่สองครับ ตัวเชื่อมหรือครับจริงหรือจริงได้ จริงแต่ถ้าจริงหรือเท็จก็ยังได้จริงโอ้ยจำได้ด้วยเว้ยแต่ถ้าเท็จหรือจริงก็ได้ จริงแต่ถ้าเท็จทั้งคู่ได้ วงอะไรวงอะไร นี่เห็นไหมเริ่มซึมซับแล้วนะแค่นี้เอง หนูรู้ไหมว่าหนูเขียนพวกนี้ไม่ถึงครึ่งนาทีเลยเพราะพี่ลองเขียนตลอดพี่รู้เลยสามสิบวิเสร็จเลยแป๊บเดียว อันที่สามครับเครื่องหมายลูกศรหัวเดียวครับถ้าแล้ว ถ้าแล้วเออลืมเขียนชื่อขอโทษอันแรกเรียกอะไร และ อันที่สองเรียกอะไร หรือ อันที่สามนี่ท่าอะไร ท่าแล้วอ่านี่คือท่าแล้วอ่ามาดูท่าแล้วดิจริงแล้วจริงได้จริง จริงแล้วเท็จได้อะไร ได้เท็จครับเป็นกรณีเดียวเท่านั้นครับข่าวดีครับอย่างนี้แปลว่าเท็จขึ้นก่อนได้อะไรเลยครับ ได้จริงต่อให้เท็จทั้งคู่ก็ได้อะไรครับ ได้จริงครับวงอันไหนครับเดาใจพี่อุ๋ยครับ วงอันที่สองครับหน้าจริงหลังเท็จ ท่องให้ดีนะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอบตรงอ่ะพี่ยังมั่นใจว่าเขาออกสองข้อ ถ้าสอบตรงถ้าสอบตรงเขาไม่ลดโควต้า อ้าวพี่อุ๋ยเลขข้อหนึ่งเขาจะออกอะไรเอาเดา พี่เดาว่ามันต้องออกสัจจานิรันดร์ พี่เดานะมันออกสัจจานิรันดร์ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่อาจจะสลับกันกับวลีแต่ไอ้ข้อหนึ่งต้องมีแน่ๆคือสองอันแรกส่วนนี้ก็อีกสองอันหนึ่ง อ่ะต่อเลยครับข่าวดีครับตัวเชื่อมสุดท้ายมาถึงแล้วครับลูกศรสองหัวครับเขาเรียกว่าก้ออะไร ใช่ไม่ใช่เมื่อต่อก้อนะก็ต่อเมื่อนะครับอย่าอ่านผิดนะครับ ก็ต่อเมื่อจำง่ายๆจ้าขอให้สองข้างเหมือนกันจ้าถ้าเหมือนกันได้อะไรรู้ไหมได้จริงครับ แต่ถ้าไม่เหมือนนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็ได้เท็จอย่างเงี้ยจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ ข้างหน้าเท็จข้างหลังจริงก็ได้เท็จให้เดาครับแล้วถ้ามันเท็จทั้งคู่อะ เท็จทั้งคู่จะได้จริงอ่ะทำไมได้จริงอ่ะ อย่างนี้พี่ต้องวงตัวไหน บนกับเออใจเหมือนพี่เลยพี่ก็เลือกเงี้ยจบ จำครับตรรกศาสตร์มีแค่นี้ครับคุณกลับไปท่องท่องทุกวันท่องทุกๆวันยกเว้นช่วงจะสอบกลางภาคช่วงนี้ อันนี้ยอมให้เว้นไว้แล้วหลังจากภาคกลับมาท่องทุกวัน อ่ะเต็มตัวครับพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามจริงและจริงได้จริงแต่ถ้าจริงและเท็จได้เท็จเท็จและจริงก็ได้เท็จเท็จทั้งคู่ก็เท็จโอเคครับหรือครับจริงหรือจริงก็จริงจริงหรือเท็จก็จริงเท็จหรือจริงก็แต่ถ้าเท็จสองข้างก็เท็จส่วนถ้าแล้วให้จำว่าหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จที่เหลือเป็นจริงก็ต่อเมื่อขอให้เหมือนกันได้จริงโอเคนะครับไปทำโจทย์ครับแม่จบแล้ว โอ้โหทำไมวันนี้มันช่างง่ายอย่างนี้ครับตรรกศาสตร์ ลองเทียบกับแคลคูลัสที่ผ่านมานะครับ ไปดูข้อหนึ่งครับตรรกศาสตร์ครับชุดที่หนึ่งครับอ่ามาดูเร็วนะครับ ตรรกศาสตร์นะครับไปดูเลยนะครับหัวข้อที่หนึ่งเรื่องค่าความจริงกับตัวเชื่อม อ้าวน้องครับเขาขีดเส้นใต้ว่าอะไร A B C เป็นอะไรครับ เป็นจริงดีมากแต่ถ้า X Y Z เป็นอะไรครับ เท็จแสดงว่าถ้าเจอ A B C ใส่จริงนะ X Y Z ใส่เท็จทุกคนพร้อมนะครับเขาบอกให้น้องหาค่าความจริงต่อไปนี้อ้าว หนึ่งจุดหนึ่ง ไปเลย หนึ่ง สอง สาม Y แล้ว B แล้ว Y หรือ A ใส่ตามตัวไปเลยครับ Y เป็นใครครับ เท็จอย่าเล่นนะครับ B เป็นอะไรครับเร็วๆจริง Y เป็นอะไรครับเท็จ A เป็นจริงทำในไหนก่อน อ่าในวงเล็บนะครับตัวเองจำตอนม .สี่ ได้ป่ะที่อาจารย์เขียนเป็นขีดลงมาเป็นต้นไม้อะ แล้วมันต้องใช้ที่เยอะ เออก็ประหยัดที่ง่ายๆครับน้องก็เขียนโยงธรรมดาเงี้ยครับนี่เครื่องหมายท่าอะไร ท่าแล้วท่าแล้วดูเลยครับหน้าเท็จหลังจริงได้จริงสังเกตไหมถ้ามีตารางไม่ต้องท่องแค่เทียบเข้าใจปะ ต่อมาจริงแล้วเท็จอ้าวในเทียบจริงแล้วเท็จนี้ ได้เท็จโคตรเร็วอ่ะน้องเห็นไหมว่าน้องเร็วมากครับได้เท็จ เสร็จแล้วตรงข้างนอกเป็นตัวเชื่อมอะไรครับ หรืออ่ะหรือดูดิเท็จหรือจริงอ่ะมองเท็จหรือจริงเร็วๆได้จริงทันเบ้า ตกลงถามว่าต้องท่องไหม ไม่ต้องแต่ต้องเขียนอะไรให้ได้ในห้องสอบตารางถ้าเขียนตารางน้องก็ไม่ต้องท่องเข้าใจเปล่า โอเคมันเร็วมากคือมองเทียบมองเทียบมองเทียบพี่อุ๋ยแล้วตอนพี่ไปนั่งสอบพี่เขียนตารางไหมเออถ้าตอนม ห้า ม หกเขียนครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องถามพี่อะครับนะครับแต่ตอนนี้พี่ท่องมันอยู่ในสายเลือดแล้วนะครับคือถ้าตอนเด็กๆอะพี่จะเขียนตารางเพราะพี่รู้ว่าถ้าเขียนตารางแล้วมันเทียบง่าย ไปดู หนึ่งจุดสอง ครับอย่างไวเลยครับ ครับผม ได้ครับถ้าถ้าเรียกว่าเสียแล้วมองตัวนั้นก็ได้แต่ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ละก็คือต้องเริ่มจากข้างในเสมอนะครับแต่ถ้าใครเก่งๆมองแต่ข้างนอกอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ไม่ชัวร์นะคือเพื่อนบอกว่าพอเราเห็นหรือจริงอ่ะบางคนจะท่องว่าหรือจริงยังไงก็ได้จริงนะครับเออก็แล้วแต่ครับถ้าถามพี่คือมองยังไงก็ได้ หนึ่งจุดสอง ครับนิเสธ A ถ้าแล้ว B แล้วก็ต่อเมื่อกับนิเสธ Z เออเจอนิเสธอะรู้ใช่ไหมเขาเรียกอย่างหนึ่งก็ได้สั้นๆที่ไม่ใช่นิเสธ not เข้าใจไหมเออก็คือตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวก่อนใส่ A ก่อน A เป็นใครพูด A จริง B ก็จริงแต่ Z เป็นเท็จอ่ะทุกคนพร้อมนะเตรียมตัวในวงเล็บข้างหน้าครับจริงแล้วจริงได้อะไรที่เราท่องมาจริงแล้วจริงได้จริงมีข่าวร้ายครับข้างหน้าวงเล็บมีนี้อะไร รู้ใช่ไหมนิเสธจะเปลี่ยนให้ก้อนนี้เป็นเท็จเออดีเว้ยน้องเก่งว่ะแสดงว่าก้อนนี้ทั้งหมดได้เท็จพี่ใส่ปีกานะเพื่อเป็นการทั้งหมดที่เป็นเท็จ ข้างหลังเป็นเท็จแต่เจอนิเสธกลายเป็นอะไร จริงตกลงตอนนี้มันเชื่อมตรงกลางด้วยก็ต่ออะไร ก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อสองข้างเหมือนกันไหมอันนี้ ไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนได้อะไร ได้เท็จน้องทันไหมเนี่ย ตกลงบอกพี่ไหมตรรกศาสตร์นี้เทียบตรงๆแล้วจบ เข้าใจไม่มี diff มันจบแล้วนะฮะน้องมันจบแล้วนะฮะไม่มี integrate ไม่มีแยก factor ทุกอย่างมองตอบรู้อย่างทำไมโควต้าเหลือข้อเดียว ใช่อืมนะครับแต่ว่าง่ายก็อย่าพลาดพี่ชอบใช้คำนี้ง่ายก็อย่าพลาดคือบางทีพอมันง่ายอ่ะน้องชอบคิดว่าของตายอ่ะ สุดท้ายไม่ได้ก็เซ็งอ่ะนะครับ ไปดูครับ หนึ่งจุดสาม อ่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม มีนิเสธอยู่ข้างหน้าครับ A และ X ก็ต่อเมื่อ C แล้วก็หรือกับ Y แล้ว Z อ่ะเตรียมตัวนะครับใส่ให้หมดเลย ใส่ A เป็นจริงครับใส่ X เป็นเท็จครับใส่ C เป็นจริงใส่นี้เป็นเท็จใส่นี้เป็นเท็จพี่สอนเร็วไปไหมเนี่ย ไม่เร็วนะเพราะพี่เทียบตรงๆจากตารางที่เรามีนะครับอ่ะน้องในห้องส่งก็ดูด้วยนะครับในวงเล็บก่อนเลยครับจริงและเท็จได้อะไรครับจริงและเท็จ และจะได้เท็จเออเห็นไหมเป๊ะเลย เสร็จแล้วเท็จตัวนี้เอาไปก็ต่อเมื่อกับจริงครับก็ต่อเมื่อกับจริงก็ได้ เท็จเพราะมันต่างกันใช่ไหมนะครับอ่าต้องหัดเทียบนะครับรีบๆมอง พอได้เท็จเสร็จข่าวดีข้างหน้าสุดวงเล็บมีนี้อะไรอยู่ นิเสธ ทันเปล่าน้องสังเกตไหมเด็กบางคนเผลอเผลอไงรู้ไหมลืมมองนิเสธเอาเท็จไปเชื่อมหรือผิดไหมผิดอย่าลืมนะมันชอบแกล้งใส่นิเสธหน้าวงเล็บต้องดูให้ดีพี่ยังบอกตัวเองว่าอุ้ยอย่าพลาดเรื่องนิเสธนะแม่งเคยพลาดตอนตอนสมัยเรียนนี่ยุ่งเลย ซึ่งพอข้างหน้ามีนิเสธทำให้เท็จทั้งก้อนนี้กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นจริง ใส่เลยครับกลายเป็นจริง ทีนี้มาดูตัวหลังครับตัวหลังนี้แป๊บเดียวจบครับน้องเท็จแล้วเท็จได้อะไร ได้จริงเนาะใช่ไหมครับข่าวดีครับหน้าก็ จริงหลังก็จริงแล้วนี่มันหรือโอ้โหยิ่งทำไมเข้าไปใหญ่เลยจริงอยู่แล้วนะครับเรียบร้อย ตกลงก็คือถ้าเรามีตัวตารางเทียบนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในห้องสอบไม่ต้องทำอะไรครับเขียนกันเลยอ่าอะไรนะ ถ้าเขียนตารางผิดหรือไม่แน่ใจให้บอกอาจารย์ว่าไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับแล้วน้องก็วิ่งมาดูห้องสอบแล้วกลับเข้าไปใหม่ นะครับสักสิบเที่ยวอะครับอ่าเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วนะครับไม่ต้องสอบกันแล้วนะคะ หนึ่งจุดสี่ x หรือ y และกับ a และ x ถ้าแล้ว y เอาข้อนี้ลองทำเองมั่งอ่ะลองเขียนเอง พี่ทำคนเดียวแล้วมันง่ายอยู่คนเดียวครับต้องแบ่งความง่ายให้หนูมั่ง ตรรกศาสตร์ถ้ามีอย่างนี้นะโอเคเลยนะ นะครับ เอ่อคราวหน้าอย่าลืมเอาชุดที่หนึ่งอันนี้มาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะสอนประมาณชั่วโมงเดียวจบชุดที่หนึ่งแล้วพี่จะเพิ่มชุดที่สองให้ อ้าวพี่อุ๋ยก็ชุดแรกพี่ก็สอนจบมาแล้วนี่เปล่าครับชุดแรกเป็นชุด basic ชุดที่สองก็มีสี่หัวข้อแต่จะเป็นชุด medium เข้าใจ แล้วก็จะมีชุดที่สามที่เป็น advance ชุดสามน้องจะงงเลยแหละว่านี่กูเรียนบทอะไรอยู่ อ่ะมาใส่กันดีกว่าครับ x เป็นเท็จ y เป็นเท็จ a เป็นจริง x เป็นเท็จ y เป็นเท็จทุกคนเตรียมตัวเนอะหนึ่งสองสามข้างหน้าเป็นหรือหรือเท็จกับเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จโอเคเก่งมากมองตารางดีๆนะในวงเล็บจริงและเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จแต่เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วเท็จแล้วเท็จได้ ได้จริงจริงไหม พอได้จริงเสร็จตรงกลางมันเชื่อมได้แล้ว ถามว่าข้างหน้าเท็จข้างหลังจริงและกันได้อะไร ได้เท็จเข้าใจเนอะนะครับโอ้โหชอบจังเลยบทเนี้ยน้องครับความสนุกจบลงแล้วครับ ที่เราทำมาทั้งหมดครับมันเป็นโจทย์ที่ไม่ออกข้อสอบแล้วครับ เพราะว่ามันให้ x y z ทุกอย่างครบแล้วแทนใช่ไหม ปัจจุบันจะไม่มีโจทย์นี้แล้วครับอันนี้เป็นโจทย์ในอดีต พี่อุ๋ยแล้วมันออกยังไงอ่ะข้อสองครับเต็มตัวครับพี่บอกแล้วนะวันนี้พี่แค่จะตัวเชื่อมอย่างเดียว น้องไปดูข้อสองครับเขาขีดเส้นใต้ว่า P เป็นอะไรครับ ไม่ได้ยินเลยครับ P เป็นเท็จครับเอาละครับข้อที่สองครับ P เป็นเท็จคำถามครับแล้ว Q ครับ อะไร Q จริงอะไร Q จริง Q ไม่รู้ R ครับ R ไม่รู้ครับอ้าวข้ามครับไปดูข้อสามครับเดี๋ยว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 มีเด็กข้ามครับอ้าวก็ไม่บอกอะโจทย์ไม่ครบอ่ะ พี่ถามอะไรอย่างตรรกศาสตร์ถ้ารู้แค่ข้างเดียวบางครั้งออกไหม ออกเอาง่ายๆเลย ถ้าน้องมีเครื่องหมายและ แล้วมึงไม่รู้ตัวหลังถามตรงๆตัวหลังจะจริงจะเท็จถามว่าตอบอะไร ตอบเท็จน้องเข้าใจพอยไหมแสดงว่าตรรกศาสตร์เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องรู้สองข้างก็ได้ งั้นจำไว้นะครับรู้ P ตัวเดียวก็เสียวได้ เข้าใจว่าคือ P ตัวเดียวแต่ก็ออกได้นะครับงั้นพี่บอกเลยนะครับว่าถึงจะรู้ตัวเดียวแต่มันก็ทำได้ไปดูซิเกิดอะไรขึ้น นิเสธ P และ Q ถ้าแล้ว R ทุกคนเตรียมตัวครับตอบพี่นะครับ P เป็นอะไรครับ P เป็นเท็จทำในวงเล็บก่อนในวงเล็บเป็นเครื่องหมายหรือหรือเครื่องหมายและหนูตอบเครื่องหมายก่อน และถ้าเป็นและพี่ก็เลยถามว่ามันขึ้นด้วยใครก่อน เท็จน้องมอง ขึ้นด้วยเท็จก่อนใช่ตรงนี้ไหม ไม่เป็นสองอันนี้จริงไหม ถามว่าตัวหลังไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้อะไร เท็จแสดงว่าต้องสน Q ไหม ไม่ต้องครับไม่ว่า Q จะเคยเป็นใครเข้าใจไหม จะผ่านอะไรมาขอ Q อย่าจงกังวลครับยังไงก็ได้เท็จครับโอ้ยเหี้ยโคตรหล่อ นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตไหม P คอยปกป้อง Q เธอหลับให้สบายนี่เลยมาละ เสร็จแล้วเท็จตัวนี้อยู่ข้างหน้าท่าอะไรครับ ถ้าแล้ว R คำถามครับน้องดูท่าแล้วครับ ถ้าเท็จขึ้นก่อน ไม่ว่า R จะเป็นอะไร จะผ่านอะไรมาขอ R อย่าเป็นกังวลยังไงก็ได้อะไรครับ มึงมีเพลงใหม่ไหมเนี่ย หลายรอบแล้วเนี่ย เชื่อไหมมีเด็กตอบจริงกูแทบกรี๊ดให้เดาตอบอะไร ทำไมอ่ะ เออ อย่าลืมนะฮะไอตัวเศษๆตัวเนี้ย มันเปลี่ยนชีวิตเด็กหลายคนนะฮะ จากนางฟ้าตกสวรรค์มาเลฟิเซนต์เลยนะครับคุณน้องระวัง โอเค ตกลงตอบเท็จอ้าวผ่าน ข้อที่สามครับอ่ะไปดูข้อสามครับ ข้อสามบอกอะไรมาตัวเดียวครับรอน้องพูดอยู่ครับ พี่ครับพี่เป็นจริงอ่ะไหนลองทำข้อสามเองเดี๋ยวพี่เฉลยทำเองก่อน ลองทำโดยพี่อุ๋ยไม่ช่วย ใส่พีลงไปแล้วก็มองตัวเชื่อม พี่ที่บอกว่าขอพี่เถอะสามสิบวิในห้องสอบหนูเขียนตารางเนี้ย อืม หลังจากนั้นหนูจะทำอะไรพี่ก็ไม่ว่า อ่ะงั้นหนูเขียนตารางนะแต่หนูไม่ทำตรรกศาสตร์หนูไปทำบทอื่นก่อน <laughs> เขียนหาป้ามึงอะก็หนูให้พี่ไงพี่ขอโอ้โหอีกคนดีจริงๆอืมควรจะรักมึงหรือตบมึงแทนเนี่ยฮะ อ่ะ เดี๋ยวพี่อุ๋ยคุยน้องๆตอนใหม่จะเป็นสัมภาษณ์หมอแล้วนะครับพี่ติดต่อแล้วสองหมอหมอคนแรกคือหมอศรีราชอีกหนึ่งหมอนวดพี่ติดต่อสองคน พี่จะเห็นชีวิตความเป็นหมอสองคนนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เปรียบเทียบกันชัดเจนนะครับอ่านะครับ ติดต่อเรียบร้อยแล้วหมอที่เป็นหมอศรีราชนี้ลูกศิษย์พี่คนนี้เก่งมากไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเขาไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับคุยธรรมดา โอ้ ตลอดเนี่ย อะไรไม่ต้องติดต่อ